สวัสดีคะ่ะรถพวงพวงพรมอกขายและจา้ามรนี้เช้ามีหลายอหลายอย่างนะคะก,กาลัมปลี มะเขือยาวหัวใจเท้านะคะกรถพุ่มพวงพร้อม,ม,มออกขายแล้วจ้ามะเขือปเปล่ามะเขือยาวหัวใจเท้าแต่งกวาแต่งร้านอยู่ข้างล่างนะคะ กำลังใจใด้วยค่ะมีหอมมีหอมแขกมีกระเทียมหอมใหญ่นะคะหาคอนเทนเนอร์พี่น้องเลยหาคอนเทนเวลาไทยลงไงลงหน้าพันกระดาษยอดพี่อยรายอยู่เข้าก็มารายน้ำหลดน้ำลายแหละพี่น้องบ่ม,งมีแนวอย่ หาด้เนาะหายังส่ละพ่ะม่ไม่คุมเมออพี่น้องถ้ายคลิปเนี่ยคลิปไม่ทุกเ้อมีเวลามีหน้าที่อยู่ AI ไอวันตาดีคืออย่างไรจ้ะอือพ่ถทายน้ำถดายสิไปถ่ทายใส่แย่บริออกจากบ้านแต่ละเมอแต่ก็ทายน้ำรดขอโทษขอให้หลายๆเด้อพี่น้องเอยมีคลิปแตง่งคลิปผักเลยลับไปฝากเพื่อนเพื่อน em lập chung về em cả cốt lạy cốt xe hay yeah, yeah. nè à con điền để vì สีหาเครื่องออกจากบ้านเด้อพี่น้องเลยฝ่าวออนฝ่าวตื่นแล้วพูดสิไปขายกรไไ้ได้บ่เ็้ไปดอกได้ก็อยู่บ้านทำดูกน้ำหลานทำงานบ้านทำไดอยู่พี่น้องเดือนนี้ทำใดอยู่กินก็นได้ทำงานก็นได้อไมก็เบิ่งมือต่อมือไปผู้เฒ่าเนาะ,ะอยู่ไลยแล้ว เขาว่าอยู่หลายก็มาเล่นน้ำเด็กหน่อยอยก็อยากเล่นอยู่และพี่น้องเกิดมาท่านชีวิตวันปลายโลกโซเซเชียวเป็นว่ามันกระไดเงินว่าสันได้ก็ะไดอยู่เนี่ยเงินทางอากาศเป็นอย่างไรมาเด้อพี่น้องเลยมาเด้อมาหานอำนานอนไรกระไดเป็นมู่เป็นพวกกันไปอืมได้เห็นกับกดไหลกดแช่เนี่ยแล้วค่ะเด้อ เหตุเกิโกดโคไลค์กดแฉ่ใหญ่หนะเนี่ยพอสิเฮ็ดได้ขนาดนี้แล้วพี่น้องเออหลุดล่านี่ของนี่บ่หลายคนเฮ็ดบ่แล้วเด้นะี่ยว่าเฮ็ดงานต้องเฮ็ดละเอียดหน่อยได้เน่าก็บย่นทิมผู้ใด้เหนกอกถุงมักง่ายก็มีหน่วยเน่าติดมาพร้อม มันก็ต้องมีแนะเนาะของหลายก้อนหล่นของว่เป็นหน่อยหน่อยยัดทรายตันเขาแก่มากเนี่ยขนมาเนี่ยคองว่าเป็นหน่อยหน,น่อยยัดในรถว่าเป็นไปยู่งทั้งนอกพี่น้องอยู่ทั้งใน,อก,องนก็เต็มแหนมหมอกเกาะมอผู้ใดนั่งทั้งหลังไม่มองหายใจอะรากมาจากตลาด ว่ามาแหลวก็แลนไปขายก่อนมัดเลี่ยงกันไปอยู่ทั้งในหอ,อยเป็นพัวเป็นพ่วงไว้ย่ายกับสิริเทพถ้ะกะหล่ำก็ประกาศขาวตลาดเขาลงมาเห็ดนันมุนีย่า่บ่ได้เห็ดดอกนี้เขาจ้างคนงานอยู่ตลาดเห็ดว่แล้วดอกมัน,ลนหลกรดหล่นกอนเหลียวพอด <c oughs> ตรงสถานที่กวงกวงตลาดซีุม,มเมืองตรงจัดสถานที่กวงกวง พอ <c oughs> ลูกมันซื้อของหลายซื้อหน่อยก็บพ่อพอลูกค่าว่าสัา่นเขาว่าลูกค่าก็บมีอะไรว่าน้อยจังเลยเขาก็บว่าได้ซื้อเหมือดดอกแต่เขาหังบา่าของหลายๆโอ้โหเยอะมากเลยไม่รู้จะเอาอะไรดีวะเนี่ยเห็นยังเขาก็ดึงเอาตุบตับตุบตับเปมนกับรงใจในเรื่องี่นนองเด้อ หาคอนเทนต์ได้เนี่ยหาคอนเทนต์กลางคืนพี่น้องทายกลางคืนนี่สิประมาณหาทุ่มถูกมั้งประมาณหาทุม่มหาทุม่มหรือหาทุ่มก็กลัวนี่แหละซวยายสิรินอนกับพลังหกทุม่มตีหนึ่งแยกกับงมนัคนนน่คอนเทนต์นี่แะคอนเทนต์ทายคอนเทนต์นี่แหละพี่น้อง าคอนเทนต์ตัวบ่หากระเสียวยังมาลงให้เพิ่นเนาะกระเสี่ยวคอนเทนต์แต่ละอันแปดนาทีผมเด้บพี่น้องเลยแปดนาทีขีบยาวบ่แมน่นบ่แม่นสืง่ายๆเด้อพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วก้นก็บ่มีคลิปสิลงแยกกับไทยแต่นนี่แล้วมายยมไดนแยกกับไทยแยมหนังไทยไหมคูยแยม ของอยากของกินเนาะพี่น้องเนาะไทยขุยแยมไมาจอดยามได้แยกกับมาดไทายเอาลูกลานกับมัดเซ็ตแล้วแยกปอกกระลำเซ็ตแล้วเรียบร้อยเขาก็เขาบานแยกกับมาดไทายคิบตัวบานไยายยยมพนหลมาเลยคนว่ามึงมีประสิทธิภาพบ้านพ่นเสียงดังหลเขาไม่มีประสิทธิภาพเขาก็ต้องไทยแามบ่มีข้นแามบ่มีเสียงเพลงพี่น้อง อืมสซสชีได้แต่ละคลิปนี่เอาคลิปนี้ก็แปดนาที่แล้วคลิปเนาวาคลิปเน,นาาแปดน้าที่พี่น้องยกจนแขนล่าได้เนี่ยอืมขอบจากได้ของเพื่อนนาอพี่น้องเนาะได้หน,น่อยได้หลาย,ลายเขาก็โมโหละขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจขอบพระคุณเป็นอย่างมาก ที่ห้าเครื่องออกจากบ้านถึงที่ขายหกโมงที่ขายหกโมงเข,า,ขาเจาก็บร้อยเด้พี่น้องเจ้าก็บถาซื้อน้ำหอาเพราะเขาใซ่หลายให้ลูกค้าได้กินหลายๆได้กาไร้น้อยๆกินน้อยๆกินไปนานๆมาสั่นบป็นวายนีว่าอัดมาแน่นพอบ่อยนี่อืมันจะถุงนี้นะปอ,อกครัวอยู่นี่นับบอไวดอกนี่นับเป็นถุงจากกีพันถุงก็า่รดู กำไรก็สิประมาณหค่าน้ำมงนน้ำมันค่าหลงน่องแล้วแล้วก็สิได้พุ่งละสองบาทหรือสามบาทนะพี่น้องถือว่าได้หลยแล้ววะเนาะ